เรื่องเงินช่วยเหลือชาวนา ข้าวนาปรังไร่ละ 1,000 บาท รายละไม่เกิน 10 ไร่ตามมตินบข.เรื่องนี้ดิฉันได้หารือในสภามาแล้วถึง 3 ครั้ง ตอนนี้ 7 เดือนแล้วค่ะ ยังไม่มีความคืบหน้า เรื่องเงินช่วยเหลือข้าวนาปังค่ะ ท่านประธานคะ ชาวนาขายข้าวได้ราคาถูก พายุฝนก็มา ปุ๋ยก็ราคาแพง ขายข้าวได้ 3 เกวียน ได้เงินแค่ 10,000 บาทค่ะท่าน ลูกหลานต้องกินต้องใช้ไปโรงเรียน ไหนจะค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หนี้สินก็พลุงพลังค่ะ ตอนนี้พี่น้องชาวนาของดิฉันเครียด ท้อแท้ และสิ้นหวังกับราคาข้าวที่ตกต่ำที่สุดในชีวิต ได้โปรดค่ะ ได้โปรดเห็นใจ ช่วยซับน้ำตาพร้อมกับโอบกอดพี่น้องชาวนาได้แล้วค่ะ ดิฉันจึงขอให้รัฐบาลนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลัง ได้เร่งรัด 1 ค่ะ การจ่ายเงินช่วยเหลือข้าวนาปังปี 2568 มีนโยบายช่วยลดต้นทุนการผลิต มอบพันธุ์ข้าวคุณภาพดี และควบคุมราคาปุ๋ยยาให้พี่น้องชาวนาด้วยค่ะ 3 มีมาตรการพักชำระหนี้เกษตรกรที่มียอดหนี้เกิน 300,000 บาท ขอให้ดำเนินการทั้ง 3 มาตรการนี้โดยเร่งด่วนที่สุดค่ะ